สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Hello Natta ของเรานะคะ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่ได้ทำการอัปโหลดวิดีโอของเดือนมกราคมค่ะ เดือนนี้แบบมาสายสุดๆ ตั้งแต่ต้นปีต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่างานยุ่งมากแล้วก็ไม่ได้นอนเลยก็เลย แบบพยายามแบ่งเวลานอนมาทำวิดีโอเนี่ยแหละค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ การเขียนหัวข้อของเรานะคะ ก็จะทำเป็นแบบ two tone นะคะ สองสี เพื่อให้เข้ากับธีมนี้ของเรา ซึ่งเป็นธีมขนมมาการองนะคะ สีที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วก็เป็นสีส้มเพื่อว่าให้มันเข้ากับตัวปกของ journal เราในปีนี้นะคะ ในการวาดขนมมาการองนะคะ ก็วาดไม่ยากเลยให้เพื่อนๆสเก็ตเป็นวงรีกับเป็นวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำการใช้ปากกาตัดเส้นเนี่ยวาดลงไปนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าบางอันเราก็แบบวาดเบี้ยวบ้าง เพราะว่าตั้งกล้องแล้วแบบกล้องคราวนี้อยู่ไกลมากก็เลยต้องยืดแขนแบบสุดตัวเลยนะคะ ก็ออกมามีแบบบูดๆเบี้ยวๆเล็กน้อย แต่ว่า หลังจากที่เราลงสีแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วเนี่ย สุดท้ายมันก็ไปด้วยกันได้นะคะ ในส่วนของสีที่ใช้นะคะ ก็จะมีแค่ Tombow Dual Brush Pen สองสีนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์สีไว้ให้ที่ข้างล่าง แล้วก็ใช้ปากกา fine liner ของยี่ห้อ Copic ค่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดตัวหัวข้อเดือน January ที่เราวาดแยกออกมาแล้ว เราก็เอามาติดลงไปในตรงกลางนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้าแรกของเรา มาถึงหน้า Monthly นะคะ ปฏิทินเดือนนี้เราแบบค่อนข้างแฮปปี้เพราะว่ามันจบสิ้นเดือนที่วันที่ สามสิบเอ็ด พอดีนะคะ ก็เดือนหน้าจะเป็นการ setup ที่ฟินมาก เนื่องจากเริ่มต้นวันที่หนึ่งวันจันทร์ก็เป็นวันแรกของเดือนไปเลยนะคะ ตารางที่เราใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็น ห้าคูณห้า เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในการตกแต่งของเดือนนี้นะคะ เราเน้นที่แบบการที่ทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ยากเพื่อว่าเพื่อนๆที่เพิ่งทำ bullet journal ในปีนี้เป็นปีแรกเนี่ย จะได้เอาตัวอย่างไปดูแล้วก็เอาไปทำตามได้นะคะ โดยที่ไม่รู้สึกว่าแบบเออฉันจะทำ bullet journal ได้ไหมมีแต่คนวาดสวยๆแล้วแบบฉันวาดรูปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ขอบอกเลยว่าไม่ต้องวาดรูปเป็นนะคะ เพราะว่าเราเองก็วาดรูปไม่เก่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเวลาเรา create เราทำดีไซน์ขึ้นมา มันก็เป็นช่องทางที่ให้เราได้แบบปลดปล่อยความคิดจินตนาการ แล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองทำกันดูเนาะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็ทำเป็นช่อง to do list แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำในเดือนนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นการวางแผนเป้าหมายประจำเดือนด้วย ซึ่งเดือนนี้เราก็มีโปรเจกต์ใหญ่เยอะๆอยู่ไม่รู้จะมีเวลาทำหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจะพยายามเขียนลงไปในสมุด journal เล่มนี้ให้เต็มมากที่สุดเลย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่แบบทุกคนเจอโควิดกัน แล้วก็มีการแบบอยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านกันอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยได้จดอะไรมาก เพราะว่าแต่ละวันมันก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับเราเราคิดว่าแบบการที่เราจดบันทึกทุกวันเนี่ย หรือว่าการที่เราวางแผนในแต่ละวันมันทำให้เรารู้สึกในแต่ละวันมัน productive มากขึ้นนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหน้า monthly ของเราต่อไปเป็น habit tracker นะคะ เมื่อกี้ก็มีการทำพังนิดนึงก็เหมือนเดิมใช้เป็นกระดาษแปะแล้วก็ทำการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในการตกแต่งหน้า habit tracker ของเรานะคะ เราก็จะใช้เป็นสติกเกอร์วงกลมสีพาสเทลเนี่ยที่เราได้จาก AliExpress นะคะทำการติดลงไป ซึ่งมันก็จะดูคล้ายๆแบบเป็นมาการองกลมๆเนาะ แล้วก็การ setup ตารางของเรานะคะ ปกติเราจะทำเป็นตารางปฏิทิน แต่ว่าเดือนนี้ขอลองแบบใหม่ดูก็คือจะทำเป็นแนวนอนนะคะ เขียนเป็นวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด แล้วก็คอยติ๊กลงไปเวลาที่เราได้ทำการทำในสิ่งสิ่งนั้นๆแล้วนะคะ สำหรับสิ่งที่เราอยากจะ keep track ในเดือนนี้นะคะ ก็คล้ายๆเดิม แต่ว่าหลักๆเลยก็จะเป็นการเขียน journal แล้วก็เป็นการทำความสะอาดบ้านนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ทำการแบบ รีเซ็ตพฤติกรรมเดิมๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันนะคะเพื่อนๆ ในการตกแต่งของเราในเดือนนี้นะคะ นอกจากจะวาดเป็นรูปมาการองแล้วเนี่ย เราก็ยังไปหารูปมาการองน่ารักน่ารักจากใน Pinterest นะคะ แล้วก็เอามาปริ้นตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อให้มันดูแบบมีสีสันแล้วก็ดูน่ารักขึ้นเนาะ หน้าขวามือนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นหน้า Brain Dump ซึ่งเราก็จะเอาไว้จดพวกไอเดียหรือว่าความคิดต่างๆที่เรายังแบบไม่ได้จัดกลุ่มหรือว่ายังกระจัดกระจายอยู่นะคะ เอาไว้ในที่เดียวกัน เพราะว่าอย่างที่แบบเกริ่นไปตอนต้นว่าปีนี้เรามีโปรเจกต์อยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง ก็อยากจะให้มันแบบค่อนข้างออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ แล้วหวังว่าหลังจากโควิดวัคซีนออกมาแล้วเนี่ย เราจะได้แบบกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติได้สักทีเนาะปีนี้ ส่วนในเดือนนี้นะคะ เราก็จะทำการ setup เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้แบบเราได้ไปค้นพบวิธีทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบญี่ปุ่นมานะคะ เขาเรียกว่าคาเคโบะ ซึ่งเราได้ทำการถ่ายวิดีโอเอาไว้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่ามันดียังไงค่ะ ซึ่งมันเป็นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครัวเรือนนะคะ ก็จะแบบ ทำให้เรารู้ว่าในบ้านของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีรายรับมากน้อยเท่าไหร่นะคะ และทางด้านขวามืออันนี้จะเป็นการ setup ของ week แรกนะคะ ซึ่งมีเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ก็ด้านบนเนี่ยเราทำเป็นตัวสิ่งที่ต้องทำในเดือนนี้ หรือว่าเป็นคือแบบ monthly task นะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะแบบแบ่งตัว monthly task เนี่ยไปในแต่ละอาทิตย์ แล้วก็แตกย่อยลงมาว่าเราจะ plan ยังไงบ้างนะคะ ค่ะสุดท้ายนะคะก็มาถึงหน้า weekly setup ของเราค่ะ ซึ่งเดือนนี้นะคะเราจะทำการ setup แบบล้วนๆนะคะ ไม่เน้นการเขียนไดอารี่เท่าไหร่ ก็จะทำการแบ่งเป็นช่องๆ คล้ายๆกับ planner เลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้เข้ามาชมวิดีโอของเรา แล้วก็เพิ่งมากดติดตามกันในปีนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยสำหรับ feedback แล้วก็เสียงตอบรับในวิดีโอ สองพันยี่สิบเอ็ด setup ของเรานะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเป็นปีนี้เนี่ย แรกๆมันจะแบบงงๆนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบทำอะไรเยอะจังนะคะ แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้สอยของ bullet journal เนี่ยให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยค่ะ ตรงนี้ขออธิบายการทำ to do list ของเราในอาทิตย์นี้นิดนึงนะคะ วิธีที่เราใช้ในคราวนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นวิธีของอลิสเตอร์นะคะ ซึ่งคนที่คิดค้นเนี่ยเขาคิดขึ้นมาเพื่อว่าเวลาที่เรามีสิ่งที่ต้องทำหลายๆอย่างในอาทิตย์นั้น แต่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าสิ่งไหนเราจะต้องทำวันไหนนะคะ เราก็ทำการจดทุกอย่างเลยที่เราต้องทำเนี่ยเอาไว้ในช่องนี้ก่อน แล้วก็จะเห็นได้ว่าทางขวามือมันจะมีช่องที่เขียนว่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วก็จิ้มลงไปนะคะว่าอันนี้เราจะทำวันไหน อย่างเช่น อัปโหลดวิดีโอเนี่ยเราอยากจะทำในวันศุกร์ แล้วก็จุดไว้ในวันศุกร์ก่อน แต่ว่าถ้าเราทำอะไรที่ทำค้างไว้ อย่างเช่นการ edit วิดีโอของเราเนี่ย เราเริ่มต้นทำในวันอังคารปุ๊บ แต่ยังไม่เสร็จ เราก็ทำการขีดฆ่าไว้ครึ่งหนึ่ง วันพุธเราทำต่อขีดฆ่าอีกครึ่งหนึ่ง แล้วพอวันพฤหัสเราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการกากบาทนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็เขียนที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเราจะพยายามมาตอบให้ ส่วนวิดีโอวันนี้ก็สายมากๆขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่อยากพลาดวิดีโอหน้าหรือว่าขี้เกียจมานั่งคลิก refresh ดูนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะคะ พอวิดีโอลงปุ๊บ เราก็จะได้รับแจ้งเตือนทันทีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ